สวัสดีปีใหม่ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ก่อนอื่นนุ่นก็ต้องขออวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านและครอบครัวมีความสุขมากๆ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีนะคะ วันนี้นุ่นก็มาเปิดครัวหลังแฟลตเช่นเคยค่ะ เป็นเมนูวันหยุดของคุณสามีค่ะ วันนี้คุณสามีเขาอยากทานเมนูส้มโอนะคะ นุ่นก็เลยจะทำยำส้มโอโบราณกุ้งสดให้เขาทานค่ะ วัตถุดิบในวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะ ก็จะมีนี่ค่ะ ส้มโอขาวน้ำผึ้งค่ะ ถั่วลิสงอบไม่ใส่เกลือตาสแน็คทาวนะคะ กุ้งต้มแช่แข็งปลอกเปลือกผ่าหลังไว้หางตา ซี พี Pacific ค่ะ อันนี้สามารถซื้อได้ในเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ พริกขี้หนูซอยค่ะ หอมแดงซอยค่ะ น้ำปลาหวานตาตะไคร้นะคะ พริกเกลือแบบเค็มค่ะ วันนี้เครื่องปรุงของนุ่นนะคะ จะมีแค่น้ำปลาหวานแล้วก็พริกเกลือแบบเค็มค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะท่านผู้ชม วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายค่ะ เพียงเรานำส้มโอนะคะ มาคลุกเคล้ากับส่วนผสมทั้งหมดที่นุ่นบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็สามารถทานเป็นอาหารว่างในวันหยุดได้แล้วค่ะ ส้มโอที่นุ่นซื้อมาในวันนี้นะคะ นุ่นซื้อมาจากบิ๊กซีแจ้งวัฒนะสองค่ะ เดี๋ยวเราใส่ส้มโอไปก่อนเลยนะคะท่านผู้ชม เป็นส้มโอขาวน้ำผึ้งนะคะ นุ่นลองชิมแล้วค่ะ รสชาติกำลังดีเลยค่ะ วัตถุดิบที่เหลือส่วนใหญ่ก็จะซื้อมาจากเซเว่นอีเลฟเว่นในกรมชลประทานปากเกร็ดของเรานี่เองค่ะ ก็จะมีพริกขี้หนูกับหอมแดงนะคะ ที่นุ่นซื้อมาจากร้านที่เขาขายผักในกรมชลประทานปากเกร็ดค่ะ ความจริงส้มโอในเซเว่นอีเลฟเว่นก็มีนะคะท่านผู้ชม แต่พอดีวันนี้นุ่นต้องการเยอะค่ะ นุ่นก็เลยไปซื้อที่บิ๊กซีแจ้งวัฒนะสองนะคะ ที่เขาแพ็คขายค่ะ ตามด้วยหอมแดงเลยนะคะท่านผู้ชม พริกขี้หนูค่ะ วันนี้เป็นสูตรที่นุ่นคิดขึ้นเองเลยนะคะ เพราะว่าคำว่าโบราณของนุ่นนะคะ ก็คือเราจะใส่หอมแดงพริกขี้หนูแล้วก็ถั่วลิสงอบนะคะ ไม่ใส่เกลือค่ะ เดี๋ยวกุ้งสดเราจะใส่ทีหลังนะคะ ตอนนี้เราใส่น้ำปลาหวานตาตะไคร้ไปก่อนเลยค่ะ ที่ใช้น้ำปลาหวานตาตะไคร้เพราะว่าเขามีกุ้งแห้งเยอะนะคะท่านผู้ชม เนี่ยค่ะ แล้วก็มีความเข้มข้นมากเลย ก่อนอื่นนุ่นก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนุ่นในทุก อี พี ตลอด หนึ่ง ปีที่ผ่านมานะคะ นุ่นก็จะเปิดครัวหลังแฟลตค่ะ สลับสับเปลี่ยนไปกับ อี พี พิเศษอร่อยนอกบ้านโดยคุณสามีนะคะ และนุ่นก็จะมีวิดีโอสั้นด้วยนะคะ ส่วนวิดีโอสั้นนุ่นจะทำเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชม ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านติดตามรับชมกันด้วยนะคะ นุ่นก็จะตั้งใจสร้างสรรค์ผลงานค่ะ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นุ่นด้วยนะคะ อันนี้เป็นพริกเกลือค่ะแบบเค็มนะคะ อันนี้ขอพ่อค้าที่เขาขายผลไม้ในกรมชลประทานปากเกร็ดมาค่ะ เป็นรสผลไม้นะคะ ที่นุ่นอุดหนุนเขาเป็นประจำค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาคลุกเคล้านะคะ ส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ชม ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ เราจะเสียเวลาตอนที่หั่นหอมแดงกับพริกขี้หนูแค่นั้นแหละค่ะ ส่วนกุ้งต้มแช่แข็งเราสามารถนำมาลวกน้ำร้อนได้เลยนะคะ หอมมากๆเลยค่ะท่านผู้ชม หอมน้ำปลาหวานด้วยนะคะ ใส่ถั่วลงไปเลยค่ะ เป็นถั่วลิสงอบนะคะ ไม่ใส่เกลือตาสแน็คทาวค่ะ อันนี้ก็ซื้อได้ในเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ เดี๋ยวพอเราใส่กุ้งไปแล้วเราก็จะไม่ได้คนอะไรมากละค่ะ เดี๋ยวกุ้งเขาจะเละนะคะ นี่ค่ะ กุ้ง กุ้งต้มแช่แข็งนะคะ เดี๋ยวนี้สะดวกสบายค่ะท่านผู้ชม เซเว่นอีเลฟเว่นมีเกือบทุกอย่างเลยนะคะ ยิ่งเซเว่นในกรมชลประทานปากเกร็ดที่นุ่นอยู่อะค่ะ เขาจะมีอาหารแช่แข็งด้วยค่ะ ผักสดก็มีนะคะ ไม่ต้องออกไปไหนเลยค่ะท่านผู้ชม เสร็จแล้วค่ะ ยำส้มโอโบราณกุ้งสดค่ะ เป็นยังไงคะท่านผู้ชมหน้าตาน่าทานไหมคะ ยังไงก็ไปหาซื้อวัตถุดิบมาทำทานกันได้นะคะท่านผู้ชม วันนี้นุ่นขอตัวไปทานอาหารว่างกับคุณสามีก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ